แม่มันโหลกไปติดตัวอื่นครับมันจะขี้เรือนได้ไปติดตัวอื่น จะมีของลิงเยอะอยู่
นี่เผือก
ครับ
ไม่ได้นะ
อะไรครับ ก็คือไม่เราไม่เคยเลี้ยงเกียวอยู่ครับ
โอ้ยปอกกล้วยเป็นด้วย
รอว่า ยิบ
อ๋อก็ลิงของเขาอยู่แล้วกล้วยอะ
อ้าปากรอนะ
ยิ้มอยู่
นั้นนั้น
หายจากโรคก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ใช่ผม แต่หายก็นู่นเลยครับมีกรงเรามีอยู่หลายตัวเหมือนกันมีตัวเมียด้วยเดี๋ยวค่อยจับคู่ให้
พี่ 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 Datuk. Datuk tengok sini sikit ni.
แตกแล้วโดดเข้าไปอยู่นี่
ด้วยกำลังทำอยู่เนี่ยครับทำรั้วเป็นประตูอยู่
ฮะ
คอกตรงนั้นอีกสองกรงครับ8ตัวอยู่ข้างใน ติดเราต้องกักแยกนะ
มันเป็นโรคอะไรบาง
ให้กับ
ไอ้โรคทางเดินอาหารได้เป็นไหม
อันนี้คือไม่ค่อยมี
เราเป็นพยาธิ
ครับน้องก็บอกเรามีประหยัดกันก็คือ นั่นนะครับทำไมเลยดูมันเจอนั่นเนี่ยคนมันหลวกมันเลยพร้อมดิ
อืม
เพื่อจะหมากว่ากันครับแต่คือไม่เก๊หมากไม่เก๊ที่อะไรที่ดีพอลิงถ้าเก๊ปุ๊บมันเคี้ยวจะรุด หมากเพิ่งมาอย่างเดียวไม่ได้ครับตรงมีเนี่ยมีข้าวมีอะไรให้กินกันครับ
ลองดูใหม่อ่ะ
เอา
จะยื่นเฉยๆไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวได้เป็นไร เออตั้งนั้นแหละตั้งนั้นแหละ
ถ้ามันเอื้อมมาเขาต้องที่จะจับเองมันไม่ได้
อ่า
โผล่มือออกมาได้ครับไม่ต้องกลัว ที่มันดุกว่าตัวอื่นมันมาถึงคลุมไว้มันก็ตัวอื่นก็ไม่ได้กิน มันมาเกาะอยู่ตรง
ไม่ขายนะถ้าเป็นเราเราขายเลย เป็นเรื่องอะ ตีตาย คือว่าทางนู้นเขาไม่ให้เข้าพื้นที่แล้ว
ใช่ครับ นี่โดนกัดแน่นอน
เอ๊ะมันหาไอ้แมงมุมไม่เจอ
คนครับบางคนนกบางตัวเขาปล่อยออกไปตอนเย็นก็กลับเข้ามานอนมากินอาหาร
ใช่เอ๊ะ
มันสงสัยครับ
ดูซิว่าคืออะไร ให้ท่านั่นนะ
คือลิงตัวนี้แต่เดิมชาวบ้านเขาได้มาจากบูโดครับแล้วเขาเลี้ยงไว้ก็หลายปีแล้วเหมือนกันตอนนี้เขาก็มีอาการก็คือเป็นโรคเรื้อนซึ่งค่อนข้างที่จะ เป็นเยอะค่อนข้างจะลุกลามเกือบทั้งตัวแล้วเราไปรับมาก็เอามาให้สัตวแพทย์ก็ดูแลซึ่งเขาให้ยาเป็นยาฉีดนะครับเพื่อที่จะเร่งให้เขาหาย ซึ่งจะต้องใช้ประมาณสัก3 เข็ม ก็คิดว่าสักประมาณ1 เดือนก็คิดว่าอาการน่าจะดีขึ้นแล้วก็ต้องให้สัตวแพทย์มาตรวจดูอาการอีกทีถ้าหายก็ค่อย ให้ยาบำรุงอย่างอื่นเพิ่มเติมแต่ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องรักษาต่อไปครับน่าจะเป็นจากเนื่องจากการผ่าเหล่าของพันธุกรรมเนี่ยครับพ่อแม่อาจจะเป็นตัวสีปกติได้แต่ลูกผ่าเหล่าออกมาอาจจะเป็นสีเผือกออกมาได้ครับผม ไม่สามารถที่จะเอาไปปล่อยป่าคืนสู่ธรรมชาติได้เลย เพราะว่า ลิงมันจะมีพื้นที่หากิน ซึ่งตัว คุมฝูงก็อาจจะกัดตัวที่เข้าไปใหม่ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเลี้ยงไว้ก่อน แล้วก็อาจจะผมที่นี่เราอาจจะเอาจับคู่เพื่อให้เขาได้รวมฝูงกับที่นี่ แต่อาจจะต้องเอาไปเทียบคู่ก่อน เพราะถ้าปล่อยไปเลยก็เหมือนกับปล่อยเข้าป่าเหมือนกันครับ มันอาจจะโดนกัดโดนอะไรได้